พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน หัวข้อที่จะสนทนา ในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในวันนี้นั้น คือหัวข้อที่ว่า พรุ่งนี้ชี้ชะตาชีวิตอีกครั้ง ก่อนเข้ามาไลฟ์สดเนี่ยนะครับก็ ออกไปนอกอาคาร ดูพระอาทิตย์ทรงกรดใหญ่ที่สุด ในชีวิตที่เกิดมาแล้วก็ได้เห็น ซึ่งพี่น้อง ทั่วไป นะครับทั่วทั้งกรุงเทพมหานครหรือพื้นที่อื่นๆ คงจะได้เห็นพร้อมๆกัน แต่ผม และบรรดาผองเพื่อน อยู่บริเวณที่ หลวงพ่อทวดไอ้ไข่พระนเรศวดิต พระศรีวลีท้าวสารมหาพรหมแล้วก็พระพิฆเนศ ซึ่งอยู่หน้าที่ทำการ ก็เป็นภาพที่สวยงามอย่างยิ่ง และก็ไม่คิดว่า จะ ได้เห็นสิ่งที่บังเกิดขึ้น ก่อนวันสำคัญในชีวิตในวันพรุ่งนี้ พี่น้องหลายคนได้แสดงความห่วงใย ว่าวันพรุ่งนี้ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ผมต้องบอกกับท่านทั้งหลายว่า วันพรุ่งนี้ผมเดินทางไป ฟัง คำสั่งศาล ที่ศาลอาญาอย่างแน่นอน นะครับ จะไปถึงประมาณเก้าโมงครึ่ง เศษๆ เพราะความเป็นจริงแล้วนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ผมได้อธิบายความต่างกรรมต่างวาระหลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันที่เดินจากลานเจษฎาบดินทร์ ไปศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพื่อสักการะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระสยามเทวาธิราช และพระแก้วมรกต เพื่อขอให้คนไทย ได้พ้นทุกข์พ้นจากวิกฤต ในฐานะที่เรา เกิดบนผืนแผ่นดินไทยนี้ แต่ก่อนไปถึงที่ศาลหลักเมือง ผมได้ หยุดที่หน้า ทำการศาลฎีกา และประกาศว่ามาขอทานเศษเสี้ยวความยุติธรรม เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้น กับผมในวันพรุ่งนี้นั้น ไม่เคยเกิดขึ้น กับคนไทยคนไหน ในแผ่นดินนี้ ผมได้อธิบายอย่างชัดเจนว่า มีผู้ใหญ่คนหนึ่งได้สอบถามผมว่า ได้ยินในหลวงตรัสเรื่องการอำนวยความยุติธรรมหรือไม่ ในขณะที่ ผมถูกจองจำอยู่ ผมตอบชัดเจนว่าผมได้ยิน และผมไม่ได้รับความยุติธรรม และมีคนไทยอีกจำนวนมาก ก็ไม่ได้รับความยุติธรรม และก็วาดหวังว่าหลังจากนั้น ความยุติธรรมจะบังเกิด ผมขออธิบาย เรื่องที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง ความเป็นจริงนั้น คดีที่โจทก์ฟ้องผมฐานหมิ่นประมาท ศาลได้พิพากษา เป็นที่ยุติคือศาลฎีกาพิพากษา ในเรื่องสาระของคดี เป็นที่ยุติแล้ว และผมก็ประกาศ น้อมรับการตัดสินของศาลทุกประการ และก็วันที่พ้นโทษ ก็ประกาศชัดเจนว่า ไม่ได้พกความแค้นเข้า และก็ไม่พกความคับแค้นออกมา ขออธิบายกับ พี่น้องประชาชน อธิบาย กับทุกกระบวนการยุติธรรม อธิบายให้กับผู้รักความยุติธรรมทั้งปวง ว่าเรื่องนี้ไม่ได้รับการอำนวยความยุติธรรม ด้วยเหตุที่ว่า ผมถูกโจทก์ฟ้องฐานหมิ่นประมาทหลายคดี แต่พิพากษาจำคุกเนี่ยมีอยู่สองคดี คดีแรกนี่นะครับ การพิจารณาของศาลชั้นต้น ซึ่งขณะที่ผมไปเบิกความผมก็ ถูกจองจำถูกถอนประกันอยู่ จากเรื่องที่เวลาต่อมาทั้ง ดี เอส ไอ และอัยการมีความเห็นพ้อง ไม่สั่งฟ้อง เด็ดขาด และก็คดีหลัก ศาลก็ได้ยกฟ้องแต่นั่นก็คือชะตากรรม ศาลชั้นต้นได้พิพากษาในคดีแรกยกฟ้อง ต่อมาในคดีที่สอง ศาลพิพากษาจำคุกสองปี และสั่งให้นับโทษต่อจากคดีแรก ซึ่งคดีแรกมันไม่มีโทษเนื่องจากว่าศาลสั่งยกฟ้อง และจะเห็นจากคำสั่งศาลและคำ ฎีกาหลายฎีการะบุชัดเจนว่าการนับโทษต่อ นะครับจะต้อง คดีข้างหน้าจะต้องมีโทษจึงสามารถนับโทษต่อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่ศาลชั้นต้นในคดีที่สองสั่งให้นับโทษต่อนั้น ไม่สามารถกระทำได้ ต่อมาศาลอุทธรณ์ในคดีแรกก็ยกฟ้องอีก ศาลอุทธรณ์ในคดีที่สองยืนตามศาลชั้นต้นคือให้นับโทษต่อ จากคดีแรกและก็ลงโทษจำคุกสองปี ต่อมานี่นะครับ ศาลฎีกา ได้กลับคำตัดสินในคดีแรกจากยกฟ้องมาสองศาลต้นยกอุทธรณ์ยกเนี่ย มาจำคุกหนึ่งปี โดยไม่รอลงอาญา ซึ่งบรรยากาศในขณะนั้นก็มีคดีสำคัญ นะครับคือคดีจำนำข้าว กับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมหรอก แต่ว่าคำพิพากษาจำคุกหนึ่งปี โดยไม่รอลงอาญาจากต้นยกอุทธรณ์ยก ต่อมาในคดีที่สอง ศาลฎีกา พิพากษาลดโทษจากสองปีเหลือสิบสองเดือน ที่เหลือให้เป็นไปตามศาลอุทธรณ์ ในขณะที่ผม ต้องคำตัดสินและถูกนำตัวไปขังที่เรือนจำพิเศษ ในคดีแรกนั้น นะครับ ผมก็รอจนกระทั่งคดีที่สอง ได้ ตัดสินเป็นที่ยุติ ผมร้องไปยังศาลอาญาว่าการที่ศาลอาญา สั่งให้ผมนับโทษต่อจากคดีแรกนั้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะกระทำได้ เนื่องจากขณะที่ ศาลชั้นต้นในคดีที่สองสั่งให้นับโทษต่อนั้น ผมไม่มีโทษอยู่ข้างหน้า ศาลอุทธรณ์ในคดีที่สองสั่งให้นับโทษต่อนั้น ผมไม่มีโทษอยู่ข้างหน้า และศาลฎีกาในคดีที่สองเนี่ย พิพากษาลดโทษจากสองปีเหลือสิบสองเดือนที่เหลือให้เป็นไปตามศาลอุทธรณ์ เพราะฉะนั้นก็ไปดูที่ศาลอุทธรณ์สั่ง ผมจึงร้องไปยังศาลอาญาว่าการ ที่ศาลอุทธรณ์สั่งให้ผมนับโทษต่อนั้น ไม่สามารถกระทำได้และศาลฎีกาไม่ได้สั่งให้นับโทษต่อเพราะบอกว่าที่เหลือเป็นไปตามศาลอุทธรณ์ ศาลอาญาเนี่ยนะครับ ได้หยิบเรื่องผมมาพิจารณาและยกคำร้อง โดยระบุว่า คำพิพากษาศาลฎีกาเป็นที่ยุติ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคำสั่งได้ ผมได้อุทธรณ์คำสั่งไป ปรากฏว่าการอุทธรณ์คำสั่งมีผล โดยศาลระบุว่าการที่ศาลอุทธรณ์ สั่งให้มีการนับโทษต่อจากคดีแรกในขณะนั้นยังไม่มีโทษอยู่ข้างหน้าเพราะศาลฎีกาคดีแรกยังไม่ได้ตัดสิน ไม่สามารถที่จะนับโทษต่อได้ จึง สั่งให้นับโทษต่อ ประทานโทษจึงสั่งให้นับโทษ ตั้งแต่วันตัดสิน ทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับการอุทธรณ์คำสั่ง ศาลได้วินิจฉัยว่าการที่ศาลอุทธรณ์สั่งให้นับโทษต่อนั้นและศาลฎีกาบอกให้เป็นไปตามศาลอุทธรณ์นั้น เป็นคำสั่งที่ผิด ใช้คำว่าผิดหลง เพราะขณะที่ศาลอุทธรณ์สั่ง ให้นับโทษต่อนั้นผมไม่มีโทษอยู่ข้างหน้า จึงให้นับโทษตั้งแต่วันพิพากษา ผมจึงติดคุกเหลื่อมนะครับหนึ่งปีกับสิบห้าวัน ทีนี้เนี่ยนะครับ การต่อสู้เรื่องการนับโทษเนี่ย ถ้าจะมีใครมีความเห็นแย้ง หรือโจทก์จะมีความเห็นแย้ง ก็จะต้องร้องในขณะที่ ผมได้ร้องให้มีการ นับโทษใหม่ เพราะผมไม่เห็นด้วยในการนับโทษต่อเพราะขนาด ที่ศาลอุทธรณ์สั่งให้นับโทษต่อนั้นผมไม่มีโทษอยู่ข้างหน้าและศาลฎีกาไม่ได้สั่งให้นับโทษต่อสั่งให้เป็นไปตามศาลอุทธรณ์ ถ้าฝ่ายโจทก์ต้องการจะคัดค้านต้องคัดค้านในขณะนั้น ในขณะที่ผมจองจำ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อศาลอาญา ออกหมายจำคุก เมื่อคดีถึงที่สุดเนี่ย ผมก็ถูกขังครบตามคำสั่งศาล ไม่ใช่ผมออกมาเอง แต่ผมออกมาสามวัน มีการร้องให้มีการนับโทษใหม่ ความเป็นจริงคดีนี้จะหยิบยกมาพิจารณานับโทษใหม่ไม่ได้ เพราะการนับโทษได้เสร็จสิ้นในขณะที่ผมร้อง ในขณะที่ผมถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำแต่ปรากฏว่าศาลชั้นต้นยกอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ไปสั่งให้มีการนับโทษใหม่ วันพรุ่งนี้เรื่องจึงถึงศาลฎีกา ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำตัดสินเพราะคำตัดสินเป็นที่ยุติแล้ว คำถามก็คือว่า พิจารณาเรื่องการนับโทษสองครั้งได้อย่างไร เพราะหลังจากคำพิพากษา ผมเองก็เห็นว่าการสั่งให้นับโทษต่อไม่ชอบเพราะขณะที่ศาลอุทธรณ์สั่งให้มีการนับโทษต่อนั้นผมไม่มีโทษ และศาลฎีกาไม่ได้สั่งให้นับโทษต่อสั่งเพียงแต่ว่าให้เป็นไปตามศาลอุทธรณ์ ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อการอุทธรณ์คำสั่งมีผลว่าไม่สามารถนับโทษต่อได้ ให้นับวันพิพากษา ถ้าฝ่ายโจทก์จะเห็นต่าง ก็ต้องแย้งในขณะที่ผมทำคำร้องนี้ไป ไม่ใช่ว่าทำในขณะที่ผมพ้นโทษออกมา ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ความจริงจะเอาเข้าไปพิจารณาใหม่ไม่ได้ตั้งแต่ต้น และอย่างที่ผมอธิบายความว่า ผมนี่ร้องขอบรรดาหมู่มิตรทุกวงการที่เกี่ยวข้อง ว่าช่วยไปค้นฎีกาสักหนึ่งฉบับ ว่ามีใครถูกศาลสั่งให้ปล่อยตัวแล้ว รับโทษครบถ้วนตามคำสั่งศาลแล้ว เมื่อพ้นโทษออกมา สั่งให้มีการนับโทษใหม่ ซึ่งก็ปรากฏว่าผมค้นแล้ว พรรคพวกหมู่มิตรค้นก็ไม่เคยมี นายจตุพรเป็นคนแรกของประเทศไทย ก่อนหน้านี้ ที่ผมอธิบายว่าคดีแพ่งเนี่ย คำพิพากษาศาลฎีกาคดีแพ่ง ระบุชัดว่านายจตุพร ปราศัยไม่มีลักษณะยุยงให้คนเผาบ้านเผาเมือง เป็นการพูดเหมือนอดีตนายกทักษิณ ยกฟ้องนายกทักษิณ แล้วสั่งให้นายจตุพรชดใช้ เพราะเป็นประธานนปช ซึ่งขณะนั้นผมไม่ได้เป็น ผมเป็นหลังจากนั้นอีกสี่ปี แปลความกันว่า ผมต้องกลายเป็นบุคคลล้มละลาย กับคำพิพากษา ซึ่งผิดพลาด เพราะระบุว่าพูดเหมือนกันคนหนึ่งยก และก็ให้มาลงผมเพราะเป็นประธานนปชซึ่งผมไม่ได้เป็น ในขณะที่เกิดเหตุผมเป็นหลังจากนั้นอีกสี่ปี หรือแม้กระทั่งคดีบ้านสี่เสาสำนวนสองเนี่ย ก็ปล่อยเนี่ยนะครับให้ห้าคน ขาดอายุความ แล้วก็เอาผมกับน้องอีกหนึ่งคนให้อยู่ในอายุความ ทั้งที่แต่ละคนห้าคนนั้นเขาอยู่ในประเทศไทย นะครับหลายคน ดังนั้นเนี่ยนะครับ ระบุชัดว่าเขาไม่เคยไปไหนอยู่บ้าน ผมก็จึงบอกว่า ความอายุติธรรมอันนี้เกิดกับผมได้เพียงคนเดียวใช่ไหม หรือแม้กระทั่งเนี่ยนะครับยุบสภาสามวันเอาผมไปขังเนี่ย เนื้อความที่เป็นเหตุของการ ถอนการประกันตัวเนี่ย ทั้ง ดี เอส ไอ และอัยการมีความเห็นสั่งเด็ดขาดไม่สั่งฟ้อง คดีหลักศาลชั้นต้นก็ยกฟ้อง ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ผมพ้นจากผู้แทน ถามว่า มีใครรับผิดชอบอะไรผมไหม ซึ่งก็ผมก็จบยุติไม่เคยไป ร้องแรกแหกกระเชอกับใคร แต่เรื่องนี้ต้องหยิบมาพูดว่า วันพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นอีก เพราะเนี่ยนะครับในซีกของฝ่ายอำนาจรัฐบางคนเนี่ยผมบอกบางคน ไปพูดตามที่ต่างๆว่าวันที่แปดจะปิดเกมผมด้วยการเอาตัวไปคุมขัง ฟังผมดีๆนะ ผมจะเดินไปให้ขัง แต่ผมไม่อาจที่จะยอมรับกับความอยุติธรรมนี้ได้เลย เป็นความยุติธรรมที่ ไม่ปฏิบัติ ตามพระราชดำรัสพระบรมราโชบาย ของรัชกาลที่สิบ เรื่องการอำนวยความยุติธรรม และผมก็ไปถวายฎีกา และได้ยื่นขอความเป็นธรรม กับประธานศาลฎีกาโดยแนบ เอกสารของการถวายฎีกา เพราะหาที่พึ่งใดไม่ได้ในแผ่นดินนี้แล้ว เพราะหลายเรื่องราวกับชีวิตเนี่ย มันเกิดกับผมคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจึงบอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย เอาเถอะครับผมพร้อมจะถูกสังเวย ถ้าอิสรภาพของผมได้ชำระ ให้ประเทศนี้ ได้มีความเป็นธรรมสูงขึ้น ให้ผู้มีความรักความยุติธรรม ได้ตื่นตัวลุกขึ้นมา เพราะนี่คือความอยุติธรรมมากที่สุด เพราะการสั่งให้นับโทษต่อขณะที่ไม่มีโทษอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราอ่านข่าวคดีต่างๆศาลไม่เคยอนุญาต แต่นั่นบุคคลอื่น ไม่ใช่นายจตุพรพรหมพันธุ์ และศาลสั่งให้นับโทษพร้อม จนกระทั่งออกหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุด ผมพ้นโทษได้รับใบบริสุทธิ์กลับมา แล้วมีการร้องให้มีการนับโทษใหม่ ถ้าการพิจารณาเห็นแย้งก็ต้องสู้ในขณะที่ผมร้องอยู่ในเรือนจำให้มีการนับโทษใหม่ แต่ไม่ใช่ว่าเมื่อสั่งเป็นที่ยุติแล้ว มาร้อง ให้นับโทษใหม่ภายหลังหลังจากพ้นโทษ ถามว่าประเทศไทยมันเคยมีไหมนั่น ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองเห็นว่านี่เป็นการพิจารณาซ้ำ เพราะผมได้ต่อสู้ประเด็นนี้แล้วและก็ไม่มีความ เห็นแย้ง แต่ทันทีที่พ้นโทษ ก็เอาเรื่องเดิมมาพิจารณาใหม่ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตัดสินนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมีความเห็นแย้งเนี่ยหรือใครจะมีความเห็นแย้ง ก็ต้องแย้งขณะที่ผมร้องอยู่ในเรือนจำไม่ใช่ว่าผมพ้นโทษมาแล้ว และที่สำคัญที่สุดว่าการสั่งให้นับโทษต่อทั้งที่ไม่มีโทษอยู่ข้างหน้าเนี่ย สามารถกระทำกันได้หรือ เพราะศาลฎีกาในคดีที่สองระบุชัดว่าลดโทษจากสองปีเหลือสิบสองเดือนที่เหลือเป็นไปตามศาลอุทธรณ์ ซึ่งขณะที่ศาลอุทธรณ์สั่งให้นับโทษต่อนั้นเนี่ย ผมไม่มีโทษอยู่ข้างหน้า การอุทธรณ์คำสั่งของผมในขณะนั้นเนี่ย นะครับ ศาลจึงสั่งให้นับพร้อมระบุว่าศาลอุทธรณ์ผิดหลง เพราะขณะสั่งให้นับโทษต่อผมไม่มีโทษอยู่ข้างหน้า ความเป็นจริงแล้วผมไม่ควรจะอยู่ในจุดเสี่ยงอันนี้เลย แต่ แต่ผมเจอในสิ่งที่มนุษย์ปกติไม่เคยเจอกันอยู่แล้ว ดังนั้น วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะเดิน อยากจะขังก็ขัง แต่ผมเชื่อว่า ฟ้ามีตา สวรรค์ก็มีตาความยุติธรรม จะต้องบังเกิดบ้าง ในยามที่บ้านเมืองมีความยากลำบาก ผมบอกกับบรรดาหมู่มิตรว่า แม้ว่าตัวเองจะไม่สามารถรักษาพีทีวีไว้ได้ แต่ก็ได้สร้างพระ ตามจิตอธิษฐาน ได้สร้าง ไอ้ไข่รูปยักษ์ นะครับซึ่งเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่นี่ ตามจิตอธิษฐาน อย่างครบถ้วนแล้ว วันนี้ก่อนเข้ามาเห็นพระอาทิตย์ทรงกรดขนาดใหญ่ซึ่งพี่น้องประชาชนก็ได้เห็นกันโดยทั่วกันแต่ผมเห็น ตรงหลวงพ่อทวด ซึ่งงดงามที่สุด อิสรภาพถ้าจำเป็นจะต้องเสียไป ผมก็บอกกับพี่น้องประชาชนว่า ก็ให้พี่น้องได้ร่วมทาง กับคณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย สถานที่แห่งนี้ก็ยังเป็นสถานที่ในการทำกิจกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทุกอย่างยังจะเดินหน้า แม้ถ้าสุดท้าย ผมจะต้องถูกสังเบยอีกรอบหนึ่ง แต่ขอให้พี่น้องมีความเชื่อมั่นว่า คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย นะครับกลุ่มไทยไม่ทนนี้ ก็จะยืนหยัดในการทำหน้าที่ตามเจตนารมณ์ ที่ได้ประกาศ แล้วก็จะร่วมมือกับทุกกลุ่ม ที่มีแนวทางอุดมการณ์เพื่อรักษาชาติบ้านเมืองกันเอาไว้ เพราะฉะนั้น ผมเองเนี่ยครับชีวิตก็ตกผลึก นะครับได้ เห็นในสิ่งที่ ตัวเอง มีความ ประสงค์ตั้งสัตยาตั้งจิตอธิษฐาน ก็ ไปไปตามนั้นเพราะทุกเรื่องที่ได้พูด คือไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวกับใคร และก็เป็นเรื่องชาติบ้านเมืองล้วนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันพรุ่งนี้ความจริงอย่างที่ผมบอกว่า ไม่ควรจะเกิด และสิ่งที่ไม่ควรจะเกิด มันเกิดกับผมซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะครับเพราะฉะนั้น ผมอยากให้เสียงนี้ได้ยินไปถึงทุกๆคน ที่มีความรักในความยุติธรรมทั้งปวง ผมมีคดีอีกมากมาย ซึ่งสามารถที่จะขังผมเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ไม่ควรขังในคดีที่อายุติธรรม ซึ่งไม่เคยทำกับใคร และอยู่เหนือกฎหมาย ทั้งที่จริงในชีวิต หลายคนคิดว่าผมจะต้องมาฟ้องศาลชั้นต้นศาลฎีกาอาปานโทษศาลอาญาที่ สั่งให้นับโทษต่อ บัดนั้นยันบัดนี้ผมก็ยังไม่เคยมีแนวความคิดใดๆเลย เพราะว่า เราเป็นคนวัด เป็นเด็กวัดตั้งแต่วัยเด็ก มีจิตใจ ที่ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิกรรมกันทั้งนั้น ทั้งที่ขณะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์สั่งผมไม่มีโทษอยู่ข้างหน้า คดีอื่นนี่ครับพี่น้องลองอ่านหนังสือพิมพ์ที่มีการร้องมีการนับโทษต่อนะ ศาลก็จะบอกว่าถ้าคดีที่ไม่มีโทษอยู่ข้างหน้า ไม่สามารถที่จะนับโทษต่อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเนื้อความทั้งหมด ผมได้นำเรียนประธานศาลฎีกา เพื่อขอความเป็นธรรม ได้ถวายฎีกาต่อพระเจ้าแผ่นดิน ผมได้ทำหน้าที่อย่างครบถ้วน ในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยแล้ว ที่เหลือวันพรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องชะตากรรม นะครับว่า ความอยุติธรรมต้องเรียกว่าเป็นความอยุติธรรม หรือว่านักกฎหมายคนไหนในโลกนี้ก็ได้ ลองยกตัวอย่างมาทักครั้งว่าในประเทศไทยเคยมีเรื่องนี้ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังมีฎีกาเก่า ช่วยนำมาแสดง ผมก็จะได้พร้อมน้อมรับแต่ผมที่เดินทางไปพิสูจน์ทุกที่ค้นหาแล้วผมไม่เจอ และทุกเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังนั้น แม้ว่าใครจะเกลียดผมไม่ชอบผมก็ตาม แต่ผมเชื่อว่าในใจท่านท่านต้องรักความยุติธรรม เราอาจจะแตกต่างกันได้ แต่ความยุติธรรมเราไม่ควรแตกต่างกัน เราควรจะมีความเสมอภาค ในเรื่องความยุติธรรมกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้ บอกกล่าวกับพี่น้องว่าอย่างไรก็ตาม นะครับก็เชิญชวนพี่น้องมาไหว้พระ หลวงพ่อทวดองค์สีขาว ซึ่งก็ เป็นองค์ที่สีขาวเกิดมาผมก็เนี่ยองค์นี้ในชีวิตเห็นเป็นองค์แรก ไอ้ไข่ ถ้าใครจะมาบนบานเนี่ยนะครับอย่าบนบานเป็นประทัดให้เป็นข้าวสารอาหารแห้งเป็นไข่ไก่ นะครับเราก็จะได้ส่งต่อให้กับผู้ทุกข์ยากต่อไป นะครับที่นี่ก็จะเป็นที่ รองรับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าผมจะอยู่ผมไม่อยู่ก็ตามนะครับจะเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มไทยไม่ทน ในการทำกิจกรรมนะครับผมก็จะบอกทุกอย่าง แม้ว่าผมจะอยู่หรือไม่อยู่เป็นเรื่องเล็กนะครับแต่ให้พี่น้องประชาชน ได้ร่วมกัน นะครับให้มีความเชื่อมั่น นะครับว่า ในการต่อสู้เนี้ย นะครับทุกอย่างที่ เป็นวิกฤตเป็นอุปสรรคมันคือโอกาสของประชาชนเสมอ นะครับ วันพรุ่งนี้ก็พบกัน ที่ศาลอาญานะครับ ก็ ถ้าไม่ได้กลับมาก็ถือว่าเป็นคำร่ำลาก็แล้วกัน เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าความยุติธรรมจะบังเกิด ผมได้เห็นดวงอาทิตย์เห็นหลวงพ่อทวดเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงนั้น ทำให้จิตใจ มีพลัง และทั้งหมดที่ได้ทำได้ต่อสู้นั้น ไม่เคยมีเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องประเทศชาติบ้านเมือง นะครับเพราะฉะนั้น ทุกอย่างในชีวิตก็ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์อย่างดีที่สุด ที่เหลือนั้นก็เป็นเรื่องของชะตากรรม นะครับวันพรุ่งนี้ก็ ถ้าโชคดี ในช่วงภาคบ่ายก็ตั้งใจว่าจะเอาหน้ากากนะครับเขาเรียกว่า เอ็ม เอ็ม เก้าสิบสี่ นะครับที่จะช่วยกันกลิ่นได้มากกว่าปกติสักหน่อย ก็ไปแจกให้ตามพื้นที่ นะครับที่ได้รับผลกระทบจากโรงงานที่ถนนกิ่งแก้ว นะครับที่เป็นโศกนาฏกรรมที่ปรากฏ เป็นประชาชนเล็กๆนะครับถูกตัดสิทธิทางการเมืองไม่เกี่ยวข้องกับทางการเมือง แล้วก็ไม่มีเรื่องการเมืองด้วยแต่เป็นเรื่องจิตใจ นะครับก็เตรียมหน้ากากนะครับพรรคพวกก็ ขนให้มาสนับสนุนกัน นะครับร่วมบุญร่วมอะไรกันแต่ถ้าผมไม่ได้ไป ก็จะมีบรรดาหมู่มิตรนะครับไทยกรพลสุวรรณ และคณะทุกคนก็จะ บรรดากลุ่มนปชเดิมนะครับพวกคณะ พี่เจ๋งพี่พรามธนาวุฒิและก็ของเพื่อนทั้งหมดเสวตจอมพลเอ่ยกันไม่หมดนะครับแม่น้องเกตเจ้ากัน เมธาและบุคคลอื่นๆนะครับขออนุญาตที่เอ่ยที่ไม่ครบพงพิจงพิเชษ หลายๆคนเนี่ยนะครับก็ จะทำหน้าที่นะครับรวมกระทั่งว่าเอาพรุ่งนี้พี่วีระยังถูกกักตัวอยู่พอไปบ้านยังไม่ได้มา รวมกระทั่งคุณเมธามาศขาวคุณอดุลเขียวบริบูรณ์สุขภาพคงจะไม่สะดวกแต่ว่าก็ได้ช่วยอำนวยการอย่างเต็มที่นะครับวันพรุ่งนี้ก็ ถ้ารอดพ้นนะครับก็ตอนบ่ายได้ไป แจกสิ่งของนะครับได้ทำบุญร่วมกัน นะครับ และกิจกรรมหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรนั้น ก็จะแจ้งให้พี่น้องได้ทราบภายหลัง นะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความห่วงใยกันอีกครั้งนะครับพรุ่งนี้อย่างไรก็ตาม ผมไปฟังคำสั่งศาลอย่างแน่นอนขอบพระคุณมากครับ